อ่าโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้มาผิดช่องหรือว่าอะไรนะครับ <laughs> ยังอยู่ถูกช่องนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับมาแปลกตาแบบหน้าเอเลี่ยนนิดนึง เพราะว่าครับในที่สุดครับรหัส Candy นะครับ ตอนนี้หาซื้อได้เรียบร้อย เย่ <laughs> นี่คือ Candy หกต้นครับผม ใช่ครับ ฟังไม่ผิดนะครับหกต้นนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับเจ้านี่นะครับแล้วก็รหัสของคนคนนี้นะครับ ไม่รู้จะโดนดึงไหมนะ ซื้อมาแพงมาก <laughs> ซื้อมาแพงมากๆ แต่ว่านะครับก็ได้มาเรียบร้อยนะครับหกต้นเลยอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะอืมเปิดก่อนเลย <laughs> เปิดก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน อือหือโอ้ได้จิงโจ้มาด้วย ไม่ใช่สีนี่กระรอก <laughs> จิงโจ้ก็แย่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยทำผลใหญ่ไปเนาะแล้วก็ผมไปดูใน TikTok มา โอ้โห เจอคนเป็นร้อยกิโล <laughs> นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้นะครับเอ่อแปดสิบกว่ากิโลนะครับ คือเยอะมากเลยนะสำหรับผมคือมันเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมไปเจอสูตรลับมานะครับ นี่คือสูตรทำผลใหญ่ V สอง นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะครับว่ามันจะได้ผลไหม ซึ่งตอนนี้นะครับ ใช่ครับผมเที่ยงคืนกว่า <laughs> ไม่ได้นอนไม่ได้หลับสักที ตอนนี้ถ้าเสียงแบบพูดอะไรเบลอๆขอโทษด้วย นี่อันนี้คือ spoil คร่าวๆนะครับ <laughs> ว่าจะไปไงต่อนะครับสำหรับเจ้า part ของเจ้าวันนี้นะครับ น้องกาม่านั่นเอง แปดสิบเจ็ดกิโล แต่ว่าวันนี้เป็นสูตรผลใหญ่ V สอง เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าเจ้าโตนี้เนี่ยมาแบบร้อยกิโลหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีร้อยกิโลนะครับ บอกเลยว่าเรามีซีซั่นสองแน่นอน ก็คือทำผลอาจจะขึ้นสิบล้านล้านเลยก็ได้นะครับ <laughs> ผมไม่รู้เลยนะ อันนี้ผมไม่รู้แล้วนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเนี่ยเราต้องเตรียมเจ้านี่ก่อน เจ้าบัคนะครับบัคสปริงเกอร์รู้สึกว่าคลิปก่อนผมทำแล้วไม่ได้ใช่ไหมไหนดูซิตอนนี้อ่าลาดคนนี้นะครับมีอยู่ร้อยกว่าสปริงเกอร์ อ่ะโอ้ไม่มีเสียงเลยนะเปิดเสียงมาหน่อย เสียงอะไร <laughs> อืออือเมื่อกี้ โอ้เสียงเพลงผมเปิดเพลงเอาไว้อ่าปิดเพลง แต่ว่าขอฟังเสียงสปริงเกอร์เป็นไงเนี่ยก็ยังลดอยู่นะ บั๊กมัน บั๊กมันใช้ยังมันผมใช้ผมใช้งานไม่ได้เลยนะ คนอื่นยังใช้ได้หรอ อ่ะ ปักต่อไปมีอยู่ร้อยกว่านะครับไม่ต้องแคร์ อือฮึนึกว่าเป็นแล้วไม่ต้องแคร์อ้าวนี่ไงอ้าวใช้ได้หรออ้าว <laughs> โอ้โหโอเคครับสวยเลยครับเพราะว่าเจ้าบั๊กเจ้าแมวเอ่อสูตร V สอง เนี่ยคือต้องใช้บั๊กนี้นะเพื่อความง่ายจริงๆไม่มีบั๊กนี้ก็ได้นะในอนาคตก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีบั๊กนี้ก็ดีโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งนะครับเจ้าสูตรการทำผลโตเนี่ยก็คล้ายๆกับอันเก่านะก็คือ มันก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนที่ผมออกเกมไป ยี่สิบ นาทีเนี่ยในช่วงนั้นนะครับมีจุดสำคัญนะครับสิ่งที่ผมต้องทำก็คือเดี๋ยวจะให้รหัสหลักนะครับมาแปะทุกสปริงเกอร์ตรงนี้ก่อนแต่ว่าผมว่าผมย้ายมาสักตรงกลางดีกว่าไหมเนาะย้ายมาสักตรงกลางรู้สึกว่าแมวจะชอบนอนตรงกลางๆโอเคแป๊บนึงผมย้าย Candy ก่อนแล้วกันโอเคเรียบร้อยนี่ตั้งตรงกลางแล้วนะครับอ่ะอย่างที่สองนะครับสปริงเกอร์ไปเดี๋ยวเตรียมสปริงเกอร์แป๊บหนึ่งโอ้อะไร โอ้ดาวเบาเหรอแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะโอ้สัตว์ยักษ์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรโอ้ โอ้ ไอ้นี่เตี้ยอะไรโอเคครับเกือบตีหนึ่งพี่มาทำอะไรตรงนี้ โอ้โหอ่ะเอารหัสต้น Candy ยักษ์มาหน่อยดูซิจะติดหรือเปล่าโอเคมามามาเรื่องของเราต่อนี่นี่ตัวผมมาอยู่นี่แล้วนะครับตัวผมกำลังจะติดสปริงเกอร์อ่าโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ติดสปริงเกอร์หมดแล้วนะอ่าดาบาวก็คือไปแล้วนะ <laughs> ไม่ติดอะไรเลยนะครับเวลาก็ไม่นับนะโอเคตอนนี้ก็คือผมติดอย่างละสามเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็โดนหมดแล้วเนาะน่าจะโดนหมดแล้วนะครับนี่อันนี้คือ master นะครับเราเตรียมการเสร็จแล้วนะครับสำหรับ V สอง แล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับโอเคอย่างที่สองนะครับเราติดหมดเรียบร้อยใช่ไหมเราเนี่ยจะต้องเก็บเจ้า Candy นะครับหกต้นนะครับ <laughs> เยอะมากนะครับอย่างรวดเร็วให้หมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องรีบออกเกมนะครับสี่สิบนาทีนะครับโดยประมาณนะครับและเดี๋ยวตอนช่วงที่ผมกำลังจะเข้าเกมมาใหม่เนี่ยมันจะอยู่หน้าโหลดใช่ไหมทุกคนเจ้าตอนหน้าโหลดเนี่ยก็คือเจ้าพวกนี้ยังไม่โตต้องให้แมวมานอนและผมก็กดคลิกเข้ามาแล้วก็มันก็จะมีแสงสว่างวาบนะครับตุ้มก็จะได้อันใหญ่เลยนะครับนี่คือ V สอง ก็คือออกเกมเข้าใหม่แล้วก็ได้เจ้าแมวด้วยนะครับแล้วก็สว่างวาบทีหนึ่งแบบพร้อมกันหมดเลยนะครับหกต้น <laughs> อ่ะมาดูหน่อยกันนะครับว่าหกต้นพร้อมกันเนี่ยจะมีบิ๊กเบิ้มอะไรขนาดไหนนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมรีบเก็บก่อนเลยอ่ะเก็บไม่หมดเก็บไม่หมดอือหือยากตรงนี้โอเคน้องแมวมานอนด้วยพอดีเมื่อกี้ถือว่ามันก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าก็เข้าเข้าสูตรแบบสุดๆนะครับอ่ะเก็บไม่หมดเก็บไม่หมด อือหืออืมเต็นท์ อ่ะเอาเต็นท์มาด้วย <laughs> สูงไปเก็บไม่ถึงอ่ะข้างบนก็เก็บไม่หมดครับโอเคเก็บครบแล้วนะขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วมางอกนิดหน่อยนะอันสองอันโอเคขั้นตอนที่สุดท้ายนะครับออกเกมรอหนึ่งชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอีกทีนึงนะครับประมาณตีหนึ่งสี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ See you ครับผมอ่ะใช่ครับสิบโมงยี่สิบนาทีตอนเช้าๆเลยครับ <laughs> หลับนะครับหลับ หลับไปตื่นหนึ่งขอโทษนะทุกคนผมง่วงนอนผมไม่ไหวแล้วนะครับไม่ได้นอนมาประมาณวันหนึ่งแต่ว่าก็ดีนะอ่ะนานขนาดนี้คือยิ่งกว่าสูตรเลยนะตอนนี้คือการันตีแน่นอนว่าได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนต่อไปก็เข้าเซิร์ฟของน้องกาม่านะครับน้อง Candy แปดสิบเจ็ดกิโลนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยคือผมทำให้สปริงเกอร์เนี่ยเขาหยุดเวลานะครับทุกคนก็จะไม่มีปัญหาเนาะมาเรามาดูขั้นตอนที่สี่กันนี่นี่ตรง skip ตรงนี้ห้ามกด skip นะครับ <laughs> ห้ามกด skip นะ เดี๋ยวผมตัดจอไปตรงโน้ตบุ๊กผมแล้วกันนะครับ อีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะ อ่าโอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่แบบไม่ใช่ Roblox นะ เป็นโปรแกรม เป็นโปรแกรมจำลองมือถือแล้วก็ใส่ Roblox อีกทีนึงนะครับ จอเล็กๆหน่อย ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอน้องแมวนะครับ ตรงนี้ รอน้องแมว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นตัวอะไร นั่นตัว <laughs> อันนี้คือ เบคอนเหรอเออเบคอน เบคอนตัวเล็กมีด้วยเหรอนะเดี๋ยวผมจะรอนะครับน้องแมวมานอนกลางดงนะครับ ประมาณตรงกลางนะ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งใหญ่ๆเลยแหละ <laughs> นี่ไงน้องแมวเริ่มมานอนแล้วแต่ว่าไม่โดนเลยนะ ต้องนอนตรงกลาง โอ้โหอันนี้รอนานมากแน่นอนอ่าโอเค จอของจริงก็ยังอยู่หน้านี้นะครับ ย้ำนะครับ อย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะแสงสว่างวาบแล้วมันจะแบบมันจะเสียฟรีนะครับอ่ะตัดมาในโน้ตบุ๊กบ้าง ซึ่งตอนนี้น้องแมวก็ยังไม่นอนนะน้องแมวก็ยังเดินไปเดินมาอยู่ ซึ่งนี่นะครับคือเหตุผลนะครับว่าทำไมต้องใช้บั๊กของเอ่อเจ้าสปริงเกอร์นะครับที่หยุดเวลาไว้ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบเวลาสปริงเกอร์มันอาจจะหมดก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าอนาคตนะครับเจ้าสปริงเกอร์ที่ไม่หยุดเวลา โอเคแมวนอนมาตัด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 มาในนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค แมวนอนโดนโดนนิดหน่อยครับเออน่าจะให้นอนตรงกลางกว่านี้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองอีกหลายๆรอบนะครับรอบแรกนะครับโดนแค่ต้นเดียวสองต้นสองต้น โดนสองต้นนะครับบูม โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยว โอ้โห โอ้โหมาแล้วอันหนึ่งโอ้โห นี่ทุกคนดูอันนี้แหละครับนี่แหละนี่แหละนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรออีกประมาณรอบสองรอบนะเมื่อกี้แมวยังโดนไม่เต็ม <laughs> ได้เวลามันเลยครับโอ้โหนี่คือหกต้นนะครับ candy <laughs> อะไรบ้างเนี่ยนะครับนี่คืออาพูดต่อจากเมื่อกี้ก็คือนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมสปริงเกอร์นะครับถึงใช้ bug แบบเวลาไม่หมดนะครับแต่ว่าอนาคตถ้าเขาแก้ bug แล้วเนี่ยก็คือยังใช้ได้นะตอนระหว่างที่เมื่อกี้เจ้าแมวนะครับกำลังจะนอนก็คือยังไม่ปักสปริงเกอร์แล้วเดี๋ยวค่อยไปปักตอนที่แมวนอนนะครับแบบนั้นก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวตอนหนึ่งสปริงเกอร์นะแสดงว่าต้องมี master เยอะๆนะครับแต่ว่านี้คือมี bug อยู่ master ก็คือใช้แค่อันเดียวเวลาไม่จำกัดนั่นเองผมปลดล็อกเจ้านี่แล้วก็เก็บมาดูซิว่าน้ำหนักเท่าไหร่อู้ ร้อยกิโลเดี๋ยว <laughs> ร้อยกิโลโอ้โหเอาเลยครับทุกคนครับผม <laughs> โอ้โหรหัสเก่าผมคือชิดซ้ายเลยนะโอ้ผมว่าน่ารหัสเก่า <laughs> ผมว่าทำใหม่ดีกว่าโอ้โห ร้อยกิโลครับ สองพันล้านร้อยโอ้โหร้อยกิโล <laughs> โอ้โหหนักมากครับทุกคนเรียบร้อยอันที่เก็บมาเมื่อกี้ร้อยกิโลอืมศูนย์นี้อ่ะผมจะลองสักสามรอบแล้วกัน สาม สี่ ห้ารอบนะครับรอบแรกประมาณนี้เรียบร้อยครับผม <laughs> สูตรนี้คือสูตรแบบใช้สองรหัสแล้วได้ผลดีกว่าที่ผมลองมาแบบห้าสิบชั่วโมงอีกครับโอ้โหทำไมผมถึงไม่เล่น TikTok ให้เร็วกว่านี้ <laughs> โอเคตอนนี้เก็บเรียบร้อยเนาะมาออกเกมอีกรอบหนึ่งตอนนี้นะครับ สิบโมงสามสิบ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ นะครับชั่วโมงหนึ่งอ่ะโอเคครับตอนนี้นะครับเที่ยงครึ่งนะครับสองชั่วโมงก็คือการันตีแน่นอนอ่ะเข้าไปเหมือนเดิมรอบนี้บอกเลยว่าขอโดนนะครับเจ้าแมวโดนทั้งหกต้นไปเลย <laughs> น่าจะได้นะครับดูซิเป็นยังไงอ่ะโอเคตอนนี้มาอยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับกระตุกกว่าเดิมนิดนึงนะ <laughs> เมื่อกี้เปิด auto ไว้มันก็จะกระตุกแบบนี้แหละอ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอครับน้องแมวมานอนตรงกลางนะครับรอบนี้ผมจะรออันนี้คือหน้าจอจริงนะครับก็อย่าเพิ่งกดคลิกอะไรนะปล่อยเอาไว้ <laughs> ถ้ากดคลิกไปนะครับมันจะไม่สำเร็จถ้าน้องแมวยังไม่นอนตรงนี้เนี่ยก็คือยังไม่ได้นะเดี๋ยวรอให้น้องแมวมานอนตรงกลางสปริงเกอร์ก่อน
ตอกแตกตอกแตกตอกแตก
อู้ น้องแมวนอนตรงกลางเลยทุกคนโอเคโอเคตัดมาเอ่อคอมจริงคอมจริงโอ้โหนอนตรงกลางเลยครับ <laughs> โอ้โดนหกต้นทุกคนโอ้โหโดนหมดเลย <laughs> โอ้นึกว่านึกว่าโป เรียบร้อย <laughs> อะไรเนี่ยไม่อย่ากดดันเราเดี๋ยวจะตกแบบไม่โอเคโอเคออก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 มาไม่ได้ <laughs> โอเคโอ้ โอ้ เออโอเคครับผมเปลี่ยนรหัสนะครับตอนนี้ <laughs> รหัสนี้ดู โอ้โห ชิดซ้ายเลยครับ <laughs> ชิดซ้ายเลยโอ้ผมไม่เก็บแล้วนะผมไม่เก็บแล้วนะผมพอแล้วนะมันใช้ได้ผลจริงๆทุกคนตัวใหญ่ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าอย่าตัวเราน้องยูน้องยูอย่ากด E เด็ดขาดอย่าเก็บเด็ดขาดแป๊บหนึ่งนะหนึ่งร้อยสิบกิโลเจ้า candy แป๊บหนึ่งนะนะครับ candy อันเก่าผมอยากเอามาวัดดูนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งหาก่อนโอ้ ผมขายไปแล้วนี่หนาลืมเลยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ <laughs> โอ้ ทุกคนดูเฮ้ยมันอันใหญ่เกินไปแน่เนี้ย โอ้ นี่คือเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยนะทุกคนคือผมทำอีกรอบนึงเนี่ยไม่ได้เลยนะเพราะว่าการที่แมวนอนแบบนอนโดนทีเดียวหกตัวรวดแบบนี้เนี่ย <laughs> มันแทบจะแบบเป็นไปไม่ได้เลยครับโอ้โห แล้วเดี๋ยวต้นไม้มีหกต้นแบบนี้ผมจะเข้าไปปัก โอ้ดู อันนี้คือแค่แบบ แค่แบบที่จับอะเป็นไม้จับอะมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> โอ้โหจบลงแล้วครับโอ้โหโอเคครับผมอืมได้เวลานะครับขุดทิ้งให้หมดเลยครับ Dragon Fruit นะฮะอันนี้เป็น Ember Lily ใช่ไหม อ่าขุดทิ้งอ้าวไปขุด Sunflower เฉยเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ขุดทิ้งอยู่ดีขอโทษนะทุกคนมันเจ็บนิดนึงนะ Sunflower Sunflower นี่คือเจ็บมากอันนี้ Ember Lily ขุดทิ้งให้เหลือแต่แค่ Candy Blossom นะครับเจ็บนิดนึงนะทุกคน <laughs> มันเจ็บหน่อยนะแต่มันเจ็บนิดนึงนะครับโอ้โหมีหลายต้นด้วยนะโอ้โหหลัดนี้คือสุดๆครับผมซื้อมาหลายบาทนะอันนี้อะไรเนี่ยแป๊บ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 เก็บของให้หมดเก็บของให้หมดใน TikTok นะครับ TikTok ช่วยผมได้ <laughs> TikTok ช่วยงานผมนะครับ ก็คือใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ อันนี้คือหน้าสุดแล้วนะ อันใหญ่สุดน่าจะขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลบวกบวกแน่นอน หรือเปล่า น่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ อันนี้ อันใหญ่นี่ <laughs> อ๋อ โอเค เก็บให้เรียบร้อย ให้มันดูสวยงาม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ซีรีส์ล่าสุดของเราก็คือเจ้าตัวนี้ใช่ไหม เป็นดิสโก้ก่อนแล้วกันนะครับ และเดี๋ยว <laughs> ซีรีส์ภาคสอง <laughs> ได้เวลาทำให้เจ้าตัวนี้นะครับ ติดทุกอย่างนั่นเอง อันนี้ก็คือ โอเค <laughs> น่าจะชิดซ้ายไปเรียบร้อยนะครับ ผมมาต่อกับอันนี้ยาวๆเลยแล้วกัน ลาก่อนนะน้องกาม่าโธ่แต่ว่าอันนี้คือโหดกว่า พยายามมาตั้งนานนะหลาดเก่า ห้าสิบ กว่าชั่วโมง อันนี้คือแบบ <laughs> สองที แล้วก็สูตรจาก TikTok ด้วย ก็คือแบบไม่ต้องเรียนรู้เองด้วยนะ เรียบร้อย เอาละรหัสนี้นะครับ จะไม่มีวันนะครับ ไปสู่เซิร์ฟสาธารณะอีกรอบ <laughs> แค่นี้ก็เกินพอแล้วนะครับผม ตอนนี้คือสุดๆแล้วครับ เกมนี้ เกมนี้ <laughs> ก็คือ candy อันนี้สุดๆแล้วนะครับผม โล่งเตียนสวยงามขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลบวกๆแน่นอน อ่าโอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ หวังว่าสูตรแบบนี้เนี่ยจะให้ทุกคนนะครับมี candy อันบิ๊กเบิ้มแบบนี้นะครับผม แล้วดูอันนี้คืออะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ขอขอขออ่าอ่าอ่าอันนี้คือจบคลิปก่อน แต่ว่าขอดูดูเพิ่มดูดูดู อันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> นี่คือแบบแค่โคนต้นแล้วทะลุดินขนาดนี้นี่คือแบบ โอ้โห โอ้โห ดู <laughs> แต่ละอัน เอาละ อันนี้คือต้องใช้เวลาประมาณอาทิตย์บวกๆแน่นอนนะ กว่าจะติดแบบทุกสถานะแล้วก็ครบทุกต้นนะครับ งั้นคลิปนี้ของจริงละนะครับ see you ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ